ขงเบ้งเล็งบอลมาแล้วครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ ต้อนรับทุกคนเข้าสู่วิเคราะห์ฟุตบอลกับขงเบ้งเล็งบอล วันนี้เป็นโปรแกรมวันพฤหัสบดีที่ สี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ช่วงนี้อยู่กับโปรแกรม FIFA Day กันไป สอง สัปดาห์ครับ แน่นอนว่ามี หก คู่ หก ทีมที่น่าเช่าเหมือนเดิมทุกวัน ไปเริ่มกันที่คู่แรกครับ คู่แรกเป็นรายการฟุตบอลโลกโซนยุโรปคู่ระหว่าง เจ้าบ้านบัลแกเรียเปิดบ้านพบกับทีมชาติสเปน คู่นี้เริ่มคิกออฟกันในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้า อันดับโลกของบัลแกเรียตอนนี้อยู่ที่ แปดสิบสี่ ครับ ส่วนฝั่งทีมเยือนกระทิงดุสเปนอยู่อันดับที่ สอง เกมคืนนี้เป็นเกมเก็บคะแนนในรอบแบ่งกลุ่มครับ ปัจจุบันยังไม่มีใครมีแต้มสำหรับ Head to Head ของคู่นี้ไม่เคยพบกันมาก่อนครับ เกมคืนนี้เป็นเกมนัดแรก มาเช็คฟอร์ม ห้า เกมที่ผ่านมาของทั้งคู่ครับ ห้า เกมของบัลแกเรียทำผลงานเสมอ สอง แพ้ สาม เกมไม่ชนะใคร เกมล่าสุดออกไปเยือนกรีซครับในเกมอุ่นเครื่องแพ้กลับมาด้วยสกอร์ สี่ ประตูต่อศูนย์ส่วน ห้า เกมของสเปนผลงานชนะ สอง เสมอ สาม ไม่แพ้ใคร เกมล่าสุดบุกไปเสมอกับโปรตุเกสครับในรายการยูฟ่าเนชั่นส์ลีกด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อ สอง มาเช็ครายชื่อผู้เล่นชุดนี้ของทั้งคู่ครับบัลแกเรียจะมีประตูอย่างดิมิทามิตอฟเฝ้าเสา ส่วนแดนกลางจะมีตัวเก๋าอย่างจอร์จี้มิลานอฟ ส่วนกองหน้าตัวความหวังจะเป็นอเล็กซานเดอร์โคเลฟครับ ส่วนทางฝั่งกระทิงดุสเปนครับมาในระบบ สี่ สาม สาม มีอูไนซิมอนเฝ้าเสา แนวรับมีดีนฮุยเซน มาร์โคคูเรยาแดนกลางจะมีตัวปั้นเกมอย่างเปรดี้และดานี่โอโม มีตัวรุกเป็นลามินยามาลจับคู่กับนิโกวิลเลียมส์ ส่วนแดนหน้าเป็นมิเกลโอยาซาบาวครับ คาดการเกมคู่นี้ครับเงื่อนไขเปิดให้ทีมชาติสเปนบุกมาเหนือกว่าที่ สองจุดสองห้า กระทิงดุสเปนเหนือกว่าทุกกระบวนท่าครับทั้งเรื่องของฟอร์มการเล่น อันดับโลกและเกรดของนักเตะบัลแกเรียยังหาชัยชนะไม่เจอใน ห้า เกมที่ผ่านมา เกมในบ้านก็ออกเสมอเป็นส่วนใหญ่ครับ ส่วนมาตรฐานของสเปนถือว่าดีต่อเนื่อง พวกเขาไม่แพ้ใครมา ยี่สิบสอง นัดติด มาเจอทีมที่อ่อนที่สุดในสายแบบนี้ เกมนี้คงต้องเร่งทำประตูและโกยแต้มก่อนครับ ขงเบ้งขอเล็งทีมชาติสเปน กระทิงดุยิงทะลุแน่ ไปกันที่เกมคู่ที่ สอง ในกลุ่ม E ครับ คู่นี้เป็นเกมคู่ระหว่างเจ้าบ้านเนเธอร์แลนด์ เปิดสนามโยฮันคราฟอารีนาพบกับทีมชาติโปแลนด์ คู่นี้เริ่มคิกออฟกันในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าสำหรับอันดับตารางของกลุ่มนี้เนเธอร์แลนด์อยู่อันดับที่ สอง ครับ ลงเตะไปแล้ว สอง นัดทำไปได้ หก แต้ม ส่วนทีมชาติโปแลนด์ตามมาเป็นอันดับที่ สาม ครับ ลงเตะมากกว่าที่ สาม นัด และมีอยู่ หก แต้ม มาดูฟอร์ม Head to Head ที่เคยเจอกันมาใน ห้า เกมของคู่นี้ครับ Head to Head ใน ห้า เกมของคู่นี้เป็นเนเธอร์แลนด์ดูดีกว่าเยอะครับ ชนะไป สี่ ครั้งและเสมอกันไปอีก หนึ่ง ครั้ง เกมล่าสุดที่เจอกันเป็นยูโร สองพันยี่สิบสี่ เกมนั้นเป็นเนเธอร์แลนด์ที่เอาชนะไปครับด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อ สอง มาดูฟอร์ม ห้า เกมที่ผ่านมาของทั้งคู่ครับ ห้า เกมของเนเธอร์แลนด์ชนะ สอง เสมอ สาม ไม่แพ้ใคร ในเกมล่าสุดเล่นในรายการคัดเลือกฟุตบอลโลกโซนยุโรปเปิดบ้านถล่มมอลตาไป แปดศูนย์ ส่วน ห้า เกมที่ผ่านมาของโปแลนด์ครับผลงานชนะ สาม แพ้ สอง เกม เกมล่าสุดออกไปเยือนฟินแลนด์ครับในรายการฟุตบอลโลกโซนยุโรปแพ้กลับมาด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อ หนึ่ง มาดูความพร้อมของทั้งคู่ในเกมคืนนี้ครับเจ้าบ้านเนเธอร์แลนด์ของรอยัลคูมันครับมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ประตูจะเป็นมาร์คเฟลคเคนแนวรับนำทัพโดยเวอร์กิลฟานไดแดนกลางมีไรอันกราเฟนแบกทิเจนี่ไรเดอร์สชาวีซิมมอนตัวรุกเป็นจัสตินไคลเวิร์ดโคดิกักโปและหน้าเป้าเป็นเมมฟิสเดปายครับส่วนทางฝั่งโปแลนด์ครับมาในระบบ ห้าา สาม สอง ประตูเป็นลูคัสกรุปกี้แนวรับนำทัพโดยแมตตี้แคชมี playmaker เป็นปีโอเตอร์ซีลินสกี้คู่หน้าจะเป็นคริสตอฟปิออนเต็กจับคู่กับคาโรสวีเดอร์สกี้ครับคาดการเกมคู่นี้ครับเงื่อนไขเปิดให้เจ้าบ้านเนเธอร์แลนด์เหนือกว่าที่ หนึ่งจุดห้า สำหรับเนเธอร์แลนด์ครับทำผลงานในรายการนี้ได้ค่อนข้างดี สอง เกมที่ลงเตะในรายการนี้พวกเขายิงไปแล้วรวมกัน สิบ ลูก และไม่เสียประตูเลยแม้แต่ประตูเดียว ส่วนทางโปแลนด์ครับถึงแม้จะมีแต้มเท่ากันแต่ลงเตะมากกว่า ใน สาม เกมที่ผ่านมายิงไปแล้ว สี่ เสียไป สอง ดูแล้วในเกมคืนนี้ทางเนเธอร์แลนด์เจ้าบ้านน่าจะเก็บ สาม แต้มได้ไม่ยากครับคงเป็นฝ่ายไล่ต้อนโปแลนด์ตั้งแต่นาทีแรกคู่นี้ลุ้นทางเจ้าบ้านยาวๆครับถ้าเม็ดแรกมาไวเม็ดสองเม็ดสามตามมาแน่คงเบ้งขอเล็งเนเธอร์แลนด์กังหันสีส้มล้มยาก คู่ที่สามครับไปกันที่กรุ๊ป A เป็นเกมคู่ระหว่างทีมชาติสโลวาเกียเปิดบ้านพบกับทีมชาติเยอรมนีคู่นี้เริ่มคิกออฟกันในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าในเกมคืนนี้จะเป็นเกมแรกของทั้งคู่ในรายการนี้ครับปัจจุบันยังไม่มีใครมีแต้มมาดูฟอร์ม head to head ที่เคยเจอกันมาใน ห้า ครั้งหลังสุดครับ ห้า เกมที่เคยเจอกันมาเป็นทางสโลวาเกียดูดีกว่าครับชนะไปได้ สาม ครั้งส่วนทางเยอรมันชนะไป สอง ครั้งแต่สถิติที่เคยเจอกันมาค่อนข้างไกลไปหน่อยครับในเกมล่าสุดที่เคยเจอกันครับเป็นฟุตบอลยูโรปี สองพันสิบหก เกมนั้นเป็นทางเยอรมันครับที่เอาชนะไปได้ด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อศูนย์มาเช็คฟอร์มใน ห้า เกมที่ผ่านมาของทั้งคู่ครับ ห้า เกมของทีมชาติสโลวาเกียผลงานชนะ หนึ่ง เสมอ สอง แพ้ สอง เกม ในเกมล่าสุดเล่นเกมอุ่นเครื่องครับเปิดบ้านแพ้กับอิสราเอลด้วยสกอร์ ศูนย์ ประตูต่อหนึ่ง มาดู ห้า เกมของทางเยอรมันกันบ้างครับผลงาน ห้า เกมชนะ หนึ่ง เสมอ สอง แพ้ สอง เกม เกมล่าสุดเล่นในรายการยูฟ่าเนชั่นส์ลีกแพ้ให้กับทีมชาติฝรั่งเศสไปด้วยสกอร์ ศูนย์ ประตูต่อ สอง มาดูรายชื่อผู้เล่นวันนี้ของทั้งคู่ครับทีมชาติสโลวาเกียมาในระบบ สาม สี่ สาม ประตูจะเป็นมาเร็กโรเดกแนวรับนำทัพโดยมิลานสคริเนียแดนกลางจะมีออนเดรสดูดาตัวรุกจะมีมาทิอุสคูเมตส่วนแดนหน้าจะเป็นลูโบเมียตุปตาจับคู่กับโรเบิร์ตโบโซนิกครับส่วนทีมชาติเยอรมนีครับมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ประตูจะเป็นมาร์คอังเดเดอร์สเตเกนแนวรับจะมีโจนาธานทาแดนกลางมีโยชัวคิมมิชมีตัวรุกเป็นฟอเรียนเวิร์ดเล่นร่วมกับคาริมอเดเยมีและกองหน้าเป็นนิกวอเตอร์มาเด้ครับคาดการเกมคู่นี้ครับเงื่อนไขเปิดให้ทีมชาติเยอรมันบุกมาเหนือกว่าที่ หนึ่งจุดศูนย์ ในเกมคืนนี้ยังเชื่อว่าเยอรมันน่าจะบุกมาเก็บ สาม แต้มได้ครับถึงแม้ฟอร์มในยูฟ่าเนชั่นส์ลีกจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ต้องยอมรับว่าเจอทีมบิ๊กๆทั้งนั้นส่วนทางเจ้าบ้านสโลวาเกียครับใน ห้า เกมที่ผ่านมาพวกเขาชนะได้แค่เกมเดียวเท่านั้นเจอทีมอย่างกรีซยังโดนไปถึง สี่ ลูกดูแล้วในเกมคืนนี้ หนึ่ง ลูกมีแน่ครับดูที่ว่าพวกเขาจะยิงขาดหรือเปล่าคู่นี้ทางทีมชาติเยอรมันยังดูน่าเชียร์กว่าครับขงเบ้งขอเล็งทีมชาติเยอรมันขุนพลเมืองเบียร์เชียร์ไปเถอะ คู่ที่สี่ครับไปกันที่เกมกรุ๊ป ไอ เป็นเกมคู่ระหว่างเจ้าบ้านลิกเทนสไตน์เปิดบ้านพบกับทีมชาติเบลเยียมคู่นี้เริ่มคิกออฟกันในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าสำหรับอันดับโลกของลิกเทนสไตน์อยู่อันดับที่ สองร้อยสี่ ครับส่วนทีมชาติเบลเยียมอยู่อันดับที่ แปด ผลงานตามตารางคะแนนในกลุ่มนี้ลิกเทนสไตน์เป็นบ๊วยของกลุ่มครับลงเตะไปแล้ว สาม นัดและยังไม่มีแต้มส่วนทางฝั่งทีมเยือนเบลเยียมอยู่อันดับที่ สาม ครับลงเตะไปแล้ว สอง นัดทำไปได้ สี่ แต้ม Head to Head ของคู่นี้ไม่เคยเจอกันมาก่อนครับเกมคืนนี้จะเป็นเกมนัดแรกมาเช็คฟอร์มผลงานของทั้งคู่ใน ห้า เกมที่ผ่านมาครับ ห้า เกมของเจ้าบ้านลิกเทนสไตน์ยังไม่ไปไหนครับใน ห้า เกมที่ผ่านมาแพ้รวดเกมล่าสุดเปิดบ้านเล่นเกมอุ่นเครื่องกับสกอตแลนด์ครับเกมนั้นแพ้ไป สี่ศูนย์ มาดู ห้า เกมของทางทีมชาติเบลเยียมกันบ้างครับใน ห้า เกมทำผลงานชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง เกมเกมล่าสุดเปิดบ้านเอาชนะเวลในรายการนี้ครับด้วยสกอร์ สี่ ประตูต่อ สาม มาเช็ครายชื่อนักเตะของทั้งคู่ในเกมคืนนี้ครับเจ้าบ้านลิกเทนสไตน์จะมาในระบบ ห้ ห้า สาม สอง ประตูจะเป็นเบนจามินบูเคิลแนวรับจะมีริวิโอไมเออร์แดนกลางนำทัพโดยนิโคลัสเฮสเลอร์ส่วนด้านหน้าจะเป็นวิลลี่ปิซซี่และฟาบิโอโนทาโร่ครับส่วนทางฝั่งทีมชาติเบลเยียมครับจะมาในระบบ สี่ สาม สาม ประตูจะใช้ตัวเก๋าอย่างทีโบกูตัวแนวรับจะมีโทมัสมูนิเยอร์แดนกลางมียูริเทรมองจับคู่กับฮันวานาเกนตัวคุมเกมเป็นเควินเดรอยตัวรุกเป็นเชลมิโดกูส่วนกองหน้าจะเป็นลุยส์โอเปนดาครับคาดการเกมคู่นี้ครับเงื่อนไขเปิดให้ทีมชาติเบลเยียมบุกมาเหนือกว่าที่ สี่จุดห้า เงื่อนไขเปิดมาให้โหดสมกับเป็นฟุตบอลทีมชาติจริงๆครับถึงฟอร์มของเจ้าบ้านลิกเทนสไตน์จะเข้าขั้นห่วยแพ้รวดมาหกเกมติดแต่พวกเขาก็ยังไม่เคยแพ้ใครเกินกว่าสี่ลูกครับส่วนทางฝั่งเบลเยียมครับถ้าเป็นเกมในบ้านพวกเขาจะทำประตูได้ค่อนข้างเยอะส่วนเกมนอกบ้านครับปัจจุบันพวกเขาไร้ชัยมาสิบเกมติดเกมนี้มีสิทธิ์เป็นเกมแรกครับที่จะเก็บสามแต้มได้แต่คงไม่ได้ยิงถล่มทลายเกินห้าลูกคู่นี้มองว่าเงื่อนไขเปิดมาค่อนข้างแพงไปครับขอไปทางเจ้าบ้านขงเบ้งขอเล็งลิกเทนสไตน์ลิกเทนสไตน์ไม่ง่ายแน่คู่ที่ห้าครับเปลี่ยนบรรยากาศไปดูรายการฟุตบอลโลกโซนอเมริกาใต้กันบ้างคู่นี้เป็นเกมคู่ระหว่างเจ้าบ้านทีมชาติอาร์เจนตินาเปิดบ้านพบกับทีมชาติเวเนซุเอลาคู่นี้เตะกันช่วงเช้าครับเริ่มคิกออฟกันในเวลา หกโมงครึ่งสำหรับอันดับตามตารางของทั้งคู่ในกลุ่มตอนนี้ทัพฟ้าขาวนำโด่งเป็นอันดับที่หนึ่งครับโดยผลงานลงเตะไปสิบหกนัดทำไปได้สามสิบห้าแต้มส่วนเวเนซุเอลาครับปัจจุบันอยู่อันดับที่เจ็ดลงเตะไปสิบหกนัดเท่ากันทำไปได้สิบแปดแต้ม Head to Head ในห้าเกมของคู่นี้อาร์เจนตินาดูดีกว่าครับชนะไปสามครั้งเวเนซุเอลาชนะหนึ่งครั้งและเสมอกันไปหนึ่งครั้งเกมล่าสุดเจอกันที่บ้านของเวเนซุเอลาครับเกมนั้นเสมอกันไป หนึ่งหนึ่ง มาดูฟอร์มห้าเกมที่ผ่านมาของทั้งคู่ครับห้าเกมของอาร์เจนผลงานชนะสี่เสมอหนึ่งไม่แพ้ใครเกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอกับโคลัมเบียในรายการนี้ครับด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งส่วนห้าเกมของเวเนซุเอลาครับผลงานชนะสองแพ้สามเกมเกมล่าสุดออกไปเยือนอุรุกวัยครับในรายการนี้แพ้ไปด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์คาดการเกมคู่นี้ครับเงื่อนไขเปิดให้เจ้าบ้านอาร์เจนตินาเหนือกว่าที่ หนึ่งจุดเจ็ดห้า สำหรับทีมของทัพฟ้าขาวเลโอเนลเมสซี่ก็ยังอยู่ในทีมชุดนี้ภาพรวมของทางฝั่งเจ้าบ้านคว้าตั๋วไปเล่นฟุตบอลโลกแน่นอนแล้วเกมนี้อาจจะมีดาวรุ่งสลับหมุนเวียนลงสนามกันบ้างแต่คงไม่เป็นปัญหาครับเพราะมาตรฐานโดยรวมเหนือกว่าบานเบอร์เพราะเวเนซุเอลาเล่นเกมเยือนไม่ดีเลยครับหกเกมที่ผ่านมาเมื่อออกมาเล่นนอกบ้านพวกเขาแพ้เรียบคนที่เจ้าบ้านดูมีแววมากกว่าครับขงเบ้งขอเล็งอาร์เจนตินาเจอทัพฟ้าขาวมีหนาวแน่อีกหนึ่งคู่ของฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนอเมริกาใต้ครับไปกันที่คู่ของทีมชาติบราซิลเปิดบ้านพบกับทีมชาติชิลีคู่นี้เตะเช้าอีกหนึ่งคู่ครับเริ่มคิกออฟกันในเวลา เจ็ดโมงครึ่งสำหรับอันดับของทีมชาติบราซิลตามตารางครับปัจจุบันอยู่ที่สามลงเตะไปแล้วสิบหกนัดทำไปได้ยี่สิบห้าแต้มส่วนทีมชาติชิลีเป็นบ๊วยของกลุ่มครับอยู่ที่สิบ สิบหกนัดเท่ากันมีอยู่สิบแต้ม Head to Head ในห้าเกมของคู่นี้บราซิลเหนือกว่าเยอะครับชนะรวดทั้งหมดห้าครั้งในเกมล่าสุดที่เจอกันครับเป็นทางบราซิลบุกไปเอาชนะชิลีได้ด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อสองมาเช็คฟอร์มห้าเกมที่ผ่านมาของทั้งคู่ครับห้าเกมของบราซิลผลงานชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งเกมเกมล่าสุดเปิดบ้านเอาชนะปารากวัยครับด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ส่วนห้าเกมของชิลีผลงานชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สามเกมเกมล่าสุดออกไปเยือนโบลิเวียครับแพ้กลับมาสอง สองศูนย์ คาดการณ์เกมคู่นี้ครับเงื่อนไขเปิดให้ทีมชาติบราซิลเหนือกว่าที่ หนึ่งจุดเจ็ดห้า สำหรับฟอร์มของทีมชาติบราซิลครับถือว่าผิดคาดไปพอสมควร ผลงานยังถือว่าไม่ดีเท่าไหร่ครับใน หก เกมที่ผ่านมาชนะได้แค่ สอง เกม เกมที่ชนะก็ยิงคู่แข่งไม่ขาด ส่วนภาพรวมของชิลีถึงแม้จะเป็นบ๊วยของกลุ่ม เกมที่แพ้ก็แพ้ไม่ค่อยขาด ดูแล้วในทีมบราซิลยังขาดความเข้ากันครับน่าจะทำได้แค่เบียดชนะเท่านั้นคู่นี้ขงเบ้งขอเล็งทีมชาติชิลี ชิลีดีกว่าที่คิด และนี่คือ หก คู่ หก ทีมประจำวันนี้ครับ มาสรุปผลงาน หก คู่ประจำวันนี้บัลแกเรียและทีมชาติสเปนเราเล็งไปที่สเปน เนเธอร์แลนด์กับโปแลนด์เราเล็งไปที่เนเธอร์แลนด์ สโลวาเกียกับเยอรมนีเราเล็งไปที่เยอรมนี ลิกเทนสไตน์กับเบลเยียมเราเล็งไปที่ลิกเทนสไตน์ อาร์เจนตินากับเวเนซุเอลาเราเล็งไปที่อาร์เจนตินา คู่ปิดท้ายบราซิลพบชิลีเราเล็งไปที่ชิลีครับ และนี่คือทั้งหมดของวันนี้ครับ ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์และกดติดตามไว้ครับ จะได้ไม่พลาดการเจอกันในครั้งถัดไป วันนี้ลาไปก่อน ขอให้ทุกคนเชียร์ฟุตบอลให้สนุกครับ แล้วพบกันใหม่กับขงเบ้ง เล็งบอล